อ่ะ ถึงหมอแล้วนะ เป็นไงมั่งสัมภาษณ์สิ
ตื่นเต้น
เห็นตะกี้ไม่ใช่พูดอย่างนี้นะ <laughs> ทำไมอ่ะ
กลัว
ทำไมอ่ะมันเป็นยังไง
กลัวมันจะหมด
ไม่ต้องกลัวหรอก ฮะ ฮะ
ถ้าหนูเจ็บหนูจะทำยังไงเนี่ย
มาไม่ได้เข้าไป
อ่ะ หมอผู้หญิงเหรอ
ใช่ค่ะ
เย่ ถ้าผู้หญิง
อ้าวทำไมอ่ะผู้ชายก็เหมือนกันแหละ
ผู้ชายมันกลัว
ทำไมอ่ะ กลัวยังไง
กลัวอะไรนะ
มันกลัว
ผู้ชายอาจจะมือเบาผู้หญิงมือหนักเงี้ยเอาคนไหน
ผู้ชาย
ผู้ชาย
<laughs> ไม่เอาเบา
<laughs> อ๋อคนมือเบาเหรอ ทำอะไรอ่ะ นี่ทำอะไรตื่นเต้นเหรอ
อะไร
ทำไมจะพูดอะไร
ไม่มี ตื่นเต้นอ่ะ
ไม่ ไม่เก็บไว้ดูอ่ะ
ตื่นเต้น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 
ตื่นเต้นเพราะว่าอะไร
จะถอนฟัน
เอาฟันมาดูกันดิ ว่าตอนนี้ฟันเป็นไง
ถอนแมสได้เหรอ
ดึงมาแป๊บเดียว อ้าปากเลย อันไหนที่โยกไหนที่โยก โยกสองซีกกันเนี่ย
หนึ่งซี่
เอาสองซีกมั้ง
หนึ่งซี่ถอนหนึ่งซี่
สองไปเถอะ
ไม่
มันฟันแท้มันขึ้นแล้วสองซี่ ฟันแท้มันขึ้นมาแล้วสองซี่มันต้องถอนสองซี่ ไม่งั้นฟันมันแซงขึ้นแซงกันขึ้นมาแล้วฟันมันเบี้ยวอยากเป็นโทรฟันเบี้ยวอ่ะ ไม่รู้จะโดนข้างบนด้วยหรือเปล่านะ ถ้าข้างบนคุณหมอเขาดูแล้วฟันแท้ขึ้นเราก็ต้องโดนด้วย กลายเป็นสี่ซีกเลยนะวันนี้ เฮ้ย
ขอหน่อย
มองไม่เห็นมันมัว เขามาถอนฟันเขาไม่ได้ดู ไม่ได้มาทำตา
เขาบอกเขาเคลือบกันฟันผุให้
อืม ฟันแท้ที่ขึ้นเหรอ
อยู่ข้างในใช่ค่ะเป็นฟันกรามเขาบอกว่า
แล้วฟันนี้เขาให้ไปโยกออกเองใช่ปะ
เด็กอาจจะ แปรงฟันไม่ทั่วถึงอาจจะทำให้ฟันผุได้ก็เลยเคลือบไปก่อน ส่วนฟันหน้าเนี้ยเขาบอกว่าถ้า ขยับขยับขยื่นขยับขยับบ่อยๆเดี๋ยวมันก็หลุดไปเอง ถ้า เจ็บมากหรือเหงือกอักเสบก็มาหาคุณหมอให้คุณหมอถอนออกดูสิ
อุ้ยแต่ล่าสุดเหงือกอักเสบเนี่ย
ไหน ยิงฟันสิ อู้ยไม่หรอก <laughs> มีฟันโผล่มา
โอ้ กลายเป็นฟันเบี้ยวแล้วเนี่ย แล้วเขาบอกกินขนมน้อยลงป่ะ
ไป
ไม่ได้บอก
ป้าบอกแล้วแปรงฟันให้แปรงให้ถึงข้างใน
อืม
เห็นป่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ได้อะไรมาด้วย
สติกเกอร์
เลือกมาเองเลยได้มา2 อันให้ป้าดู
บอกแล้วให้แปรงถึงข้างในเชื่อยัง เวลาป้าแปรงข้างในอ่ะหนูบอกว่าโอ๊ยป้าแปรงลึกแปรงเจ็บเห็นป่ะ
มันเพิ่งขึ้นมาสีซี่นะ
แปรงให้ถึงข้างในแล้ว
ที่มาบอกหนูว่าเอ๊ะมันขึ้นมาได้ไงเนาะ
ไอ้ แปรงไฟฟ้ามันแปรงไม่ถึง หนูอ้าปากไม่กว้างพอมันยัดเข้าไปไม่ได้
ต้องอ้าปากกว้างแบบนี้นะ